ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คณะครูของพวกเรานะคะ จากโรงเรียนบ้านหนองฉิมสิงห์จันทร์บำรุงค่ะ ก็ได้มาศึกษาดูงานนะคะ ที่อุทยานหลวงราชภัฏนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านผอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ
สวัสดีครับ
อันนี้นะคะวันนี้เรามาศึกษาดูงานนะคะท่านผอ
ครับ
ทำไมถึงเลือกสถานที่นี้ในการศึกษาดูงานในครั้งนี้คะ
อ๋อครับคือกษัตริย์ไทยนะครับถือว่าเป็นผู้สร้างชาติเรามาเพราะฉะนั้นอยากให้คุณครูทุกท่านนี้ได้สำนึกในบุญคุณของพระมหากษัตริย์ของเรานะครับ แล้วก็จะ เตือนสติของเราว่าชาติไทยเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่เราจะต้องปกปักรักษาไว้ช่วยกันดูแลนะครับ เพื่อที่จะไปถ่ายทอดให้น้องๆที่อยู่โรงเรียนได้รับทราบรู้ว่าพระมหากษัตริย์มีบุญคุณต่อประเทศไทยครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านผอค่ะ นี่ก็คือคณะคุณครูทุกท่านนะคะ ที่ได้มาร่วมศึกษาดูงานครั้งนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะขออนุญาตสัมภาษณ์สักครู่นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับการได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้คะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
ดีใจมากเลยนะคะ
สวยงามค่ะ
สวยงามนะคะ
ตอนนี้ท่านผู้ชมชมอยู่ประมาณ 400,000 คนนะคะ
ยายค่ะยาย
เอาวิวเดี๋ยวพี่จะไปบูชาถ่ายต่อนะ
ครับ
ถ่ายทอดสด
ตอนนี้ครูเตือนนะครับ ก็ได้มาบูชา สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นกษัตริย์ไทยนะครับ สมัยอยุธยานะครับ ที่สำคัญนะครับ ได้ทำสงครามยุทธหัตถีนะครับ ชนะพม่านะครับพระมหาอุปราชานะครับ และได้สมญานามว่าเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ครับ ก็มีทั้งหมด7พระมหากษัตริย์นะครับ ก็ตามวันนะครับ ตามวันนะครับ ตามสีครับ ผมไม่ได้เก่ง นี่คือครูจรูนนะครับวันจันทร์
วันนี้ไม่ได้สอนนักเรียนนะคะ มาศึกษาดูงานค่ะ
มีนักเรียนดูอยู่ด้วยนะ
นักเรียนไม่ต้องเสียใจนะคุณครูไม่ได้สอนเพราะว่าคุณครูมาดูงานนะ จะเอาความรู้ไปให้นะคะ
ใช่ครับ
ดูแต่ละท่านนะคะเอ็กซ์สลับคุโดคะคุโดคะเป็นไงบ้างคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับมาศึกษาดูงาน
ดีเนาะ
อากาศดีใช่ไหมครับวันนี้
เป็นการบูรณาการเนาะเพราะว่าคุโดจบวิชาพละนะคะเกี่ยวกับวิชาสังคมนะคะ
อืม อืม
เยี่ยมเลยเนาะ ไปต่อนะคะ
นี่คุณจอยนะครับคุณรัศมี
อ๋อค่ะ ค่ะ
<laughs>
นี่นะคะนี่คือใหม่ของเรียนหนองฉิมนะคะ
นะฮะ
รู้สึกไงบ้างคะวันนี้กับน้องบอส
การมาดูงานครั้งแรก
วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่ทางโรงเรียนบ้านหนองฉิมของเรานะครับ ได้เปิดโอกาสให้คณะครูนะครับได้มาเยี่ยมชม อุทยานแห่งชาติราชภัฏแห่งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ที่ตัวผมเองได้มาเหมือนกันก็ขอขอบคุณทางคณะผู้บริหารนะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับคณะครูทุกท่านได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ครับผมขอบคุณครับ
น้องบอสพูด อันนี้เป็นแบบว่าจับจุดเลยนะคะเนี่ย
<laughs> ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะ
ไม่มีสคริปต์นะ
ที่ได้มาศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ได้รู้สึกน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยแล้วนะคะ ก็ยังได้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เราปิดโควิดมา 2 ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้มาศึกษาดูงานร่วมกันค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเอ้ยโทษเดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนนะ
เราจะพาไปชมอุทยานของจริงค่ะ ก็คือ
ไปถ่ายรูปก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะขึ้นรถรางไปด้วยกันนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวค่อยติดตามตอนต่อไปนะคะ